สนับสนุนโดย ฮอปส์ บีทเดม
จ๊ะเอ๋สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ และนี่ก็คือผู้ที่จะมาร่วมแข่งขันกับเราในวันนี้
ค่ะ
คุณอะไรครับ
เมโลดี้ค่ะ
เมโลดี้และคุณอะไรครับ
กรีนค่ะ
คุณกรีนเพราะอะไรทำไมถึงเลือกที่จะมาแข่งขันกับเรา
ทำไมคะเพราะว่าตอนแรกอ่ะเห็นแล้วมันน่าสนใจติดแล้วก็เลยแบบติดตามมาเห็นในอินสตาแกรมก็เลยสมัครเข้ามาดูลองดูว่าเอ้ยเราจะทำได้ไหมนะอะไรอย่างงี้
อ่ะ hobby ส่วนตัวเนี่ยทำอะไรฮะ
เต้น
จริงเหรอขอดูหน่อยขอดูหน่อยทั้งสองคนเลยเหรอ
เฮ้ย จริงเหรอ
ไม่ได้อยู่
เออต้องเอาเพลงอะไรอ่ะ
แต่ดูแต่ดูเป็นคนเรียบร้อยนะ
คนเรียบร้อยไม่ชอบเต้นนะ
จริงเต้นไม่เป็นไม่ชอบ
ไม่ชอบเลยเหรอ อ่านั้น music มา โอเคหยุดแล้วพอแล้วโอเคโอเคอ่ะโอเคโอเคโ
พอพอแล้วเหรอ
แค่นั้นเอง
อ้เข้าใจแล้วพร้อมกันที่จะไปเข้าใจกติกาก่อนไหมว่าต้องทำอะไรกันบ้าง
ได้เลย
และห้ามทำอะไรกันบ้าง
อืม
นะมอยฟ้าครับนี่กติกาอยู่นู่น พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วขอโชว์ความเป็น tag team work หน่อยหนึ่งสองสาม
โอ้ย
แค่นี้
โอเค tag team แล้ว
จริงแล้วพอแล้ว
ขอให้คุณโชคดีครับขอให้คุณโชคดีครับไปเลยครับไป
ขอบคุณค่ะ
standby เลยครับโอ้โห โชคดี
ตรงไปตรงไปก่อนตรงไปก่อน ค่อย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 ๆเลี้ยวขวา ค่อยๆเลี้ยวขวา ตรงไปอีกนิดหักไม่ต้องหักแล้วตรงไปตรงไป ซ้ายซ้าย ซ้าย ร้อยซ้ายตรง ตรงไปอีก
กล้วยใช่ไหม
ตรงไปอีกซ้ายหักซ้าย ซ้ายซ้าย เอ้หมุนซ้ายอีก
ซ้ายสุดแล้ว
ซ้ายยังอย่าเพิ่งหมุนกลับนี่ซ้ายซ้าย ขวา
อ๋อ
อย่าเพิ่งนะมันมีป้ายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไหนล่ะ
มันมีป้ายค่ะอย่าเพิ่ง
ป้ายป้ายอะไรล่ะ
เดี๋ยวดิ
ไหน
เฮ้ยตรงตรงไปขวาหักขวา
หักขวา
ตรงเออ ตรงตรงตรงขวาขวาขวานิดนึงขวานิดนึงขวานิดนึง สุดเลย สุดสุดอีกนิดนึงซ้ายอีกซ้ายอีก ตรงขวาขวา ขวาตรงตรงไปตรงไปตรงขวา
ขวา
เออพอแล้วตรงไปเลยซ้ายหน่อยไม่ใช่ขวา ซ้าย ซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายซ้ายไปเนี่ยซ้าย
ซ้ายซ้ายด้านไหน
ซ้ายซ้าย ขอบคุณมาซ้ายจะหันขวาทำไม ขอบคุณมาซ้ายจะหันขวาทำไม ตรงตรง
ตรง
ตรงอ่ะตรงไปข้างหน้า จอดกันมีป้ายมีป้าย
จอด
ตรงซ้ายซ้ายเข้าใจคำว่าซ้ายไหมใช่ ซ้าย ขวา
ขวาขวา
ขวาซ้ายซ้ายซ้ายใส่นาฬิกาขวาไม่ใส่นาฬิกาเออ
ตรง
ตรงเลยตรงตรงบอกให้ตรง
เออ
เออซ้าย
ซ้ายหักอยู่
เอาขวาขวาหน่อยขวาแม่ ขวาก็หมุนไปขวาดิ เออ ขวาอีกหมดหมดเลยอะหมด
หมดยัง
เออหมดขวา
ชนไหมอ่ะ
ถึงแล้ว
ชน
เอ้ยเหนื่อยไหมเนี่ย บอกให้ซ้ายจะไปขวา
เออ
แล้วหนูหายไปไหนอ่ะ
คุณเมโลดี้ครับทำไมเป็นไรครับ
เพื่อนหายค่ะ
เพื่อนหายทำไมอ่ะ
ไม่รู้หานานแล้วเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เอา
หายไปไหนไม่รู้
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวกติกา
ลงรถมาก็หายไปเลยอ่ะ
ไม่กติกาเกมนี้คือถ้าเพื่อนหายนี่แปลว่ามีปัญหาแล้วแหละ
จริงเหรอคะ
แปลว่าคุณเมโลดี้ทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าในสนาม
จำไม่ได้รู้แต่ว่ามีเสียงอะไรไม่รู้ใต้ท้องรถ
โอ้จริงเหรอ
จริงจริง
แต่จากภาพเมื่อกี้นี้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวจะพาคุณไปดูแต่ตอนนี้อยากเจอเพื่อนแล้วใช่ไหม
ค่ะ ได้ อยากเจอแล้ว
เอาเรียกชื่อเขาหน่อยเรียกชื่อเขาหน่อยเร็ว
กินมาสิลูก
อยู่ไหนอยู่ไหน เป็นยังไงครับ
จะร้องไห้นะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ดู
ดูสิ
ดูมันทำ
ดูมันเท้า เริ่มแตกกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนมันเกิดอะไรกันขึ้นเล่าให้ผมฟังก่อน
คือขับรถนี่ไม่ฟังเลยสักอย่างเลยไม่ฟังบอกให้ไปซ้ายไปขวาจ้า เลยตกอยู่สภาพนี้เลย
ดูสิและเดี๋ยวก่อนไอสิ่งที่เขาพูดเนี่ยจริงหรือไม่
ไม่ก็คือสับสนว่าซ้ายเอ๊ะเอ๊ะซ้ายขวาเอ๊ะยังยังไงดีใช
อ๋อสับสนใช่ไหม อย่างนี้ดีกว่า
่
คลี่คลายตรงนี้กันไปเลยดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นพร้อมไหมครับ
ได้ค่ะ
ไปดูกันเลยครับ
ซ้าย ซ้าย ร้อยซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายด้านไหน
ซ้ายบอกคุณมาซ้ายมันจะหักขวาทำไม ซ้ายซ้ายเข้าใจคำว่าซ้ายไหมใช่ซ้ายใส่นาฬิกาขวาไม่ใส่นาฬิกาเออขวาแม่ ขวาก็หมุนไปขวาดิ เออ
โอ้โหเห็นไหมล่ะเห็นภาพเข้าใจแล้วหรือยัง
เข้าใจแล้วอะ
เขาสับสนจริงๆต้องให้อภัยเขา นะนะครับแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูสกอร์กันดีกว่าว่าคุณทำไปทั้งหมดกี่นาทีนะครับจากที่เมื่อกี้ได้เห็นกันไปนะครับเมื่อกี้เนี่ยคุณทำเวลาได้โอเคมาก
ไม่เป็นไร โอเค
อยู่ประมาณสี่นาทีห้าสิบสี่ แต่คะแนนรวมทั้งหมดเลยจากที่คุณชนเยอะแยะไปหมดนะฮะคุณได้ทั้งหมดห้านาทียี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นคุณเกินมาแค่ยี่สิบเก้าวิไม่เป็นไรครับคุณได้ gift voucher สองพัน บาทจากฮอปส์พี่เจมส์ครับเชิญเลยครับพี่เจมส์ครับสวัสดีครับพี่เจมส์ครับ
ครับ
นี่เลยครับวันนี้นำ gift voucher มาเชิญเลยครับ
ถูกครับครับผม gift voucher สองพันบาทครับ
ขอบคุณค่
ครับผม
นี่เลยครับ
ะ
เชิญครับฝากฝากบอกหน่อย พี อาร์ เขาหน่อย
ก็ใช้ได้ทุกสาขานะครับ
ทุกสาขาค่ะ
ครับแต่จะขอแนะนำเอ่อขอเชิญสาขาใหม่ที่เรนฮิลครับสุขุมวิทสี่สิบเจ็ดครับ
ได้ค่ะ
ครับผม
นะครับยังไงฝากด้วยละกันที่นี่เขาเยี่ยมมากเลยนะครับเอาละวันนี้มีอะไรอยากฝากถึงเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาร่วมลุยกันไหมทาง
ได้ค่ะ
Instagram หรือ Facebook
ได้ค่ะ ก็ยังไงนะคะใครสนใจนะคะในเรื่องความเร็วนะคะยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะที่ GT Mania ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ
ค่ะก็ลองมาเล่นกันดูนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะสนุกสนุกดีค่ะ
เอ้ยไม่ใช่จะเป็นอย่างนี้ทุกคู่ครับอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเอาใครมาวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้
G T Mania.